สวัสดีครับ วันนี้มาดูปัญหาของ Photoshop กันนะฮะ เวลาที่เราใช้เครื่องมือลบอย่างเงี้ย เราอยากจะลบ ภาพลบอะไรออกเนี่ยฮะ พอคลิกปั๊บ มันขาวอย่างนี้นะฮะ มันก็ลบได้ แต่ว่ามันมองไม่เห็นเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เราอยากจะลบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเราก็ทำงานยากนะฮะ อยู่ๆก็ขาวขึ้นมาแบบนี้ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Photoshop ที่เราซื้อมาหรือ ที่เราไม่ได้ซื้อนะฮะ มันก็เป็นเหมือนกันนะ อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าซื้อหรือไม่ซื้อเนาะ พอเราจะลบอย่างอื่นแล้วเราจะเก็บเอาเฉพาะวัตถุนะฮะ แล้วมันก็กระพริบขาวอย่างเงี้ย นะฮะ ทำอะไรไม่ได้อะไรแบบนี้ นะฮะ วิธีแก้นะ วิธีแก้ก็มาที่ Photoshop นะฮะ ตรงนี้เนาะ ถ้าใครเป็น Windows นะฮะ ก็ให้มองไปที่คำว่า Preference เสร็จแล้วให้มองไปที่คำว่า Performance นะฮะ คือเอางี้ให้หาคำว่า Performance ให้เจอกันแล้วกัน แต่ถ้าใน Macintosh เนี่ยมันมาที่เมนู Photoshop Preference แล้วก็ Performance นะฮะ คลิกหนึ่งครั้งเนาะ เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้านี้มานะฮะ เราก็มาดูให้เราติ๊กตรงคำว่า Use Graphic Processor นะฮะ ให้ใช้ด้วยอย่างนี้เนาะ พอเราติ๊ก Use Graphic Processor แล้วเราก็กดโอเคนะฮะ แล้วก็ออกก่อนนะฮะ ออกจากรูปนี้ก่อน ปิดไปก่อนเนาะ โดนเซฟ แล้วลองเปิดใหม่นะฮะ เปิดใหม่ แล้วคราวนี้เราลองลบดู เนี่ยฮะ ลบได้แล้วนะฮะ เนี่ย เราจะเอารถคันนี้ออกเนี่ย แล้วก็ลบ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 เนี่ย ได้แล้วฮะ ไม่กระพริบแล้วนะ ลองดูนะสำหรับคนที่มีปัญหาเนาะ อย่างเงี้ย ว่า เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆมันกระพริบเนาะ อะไรอย่างนี้นะฮะ เห็นชัดๆ เห็นนะฮะ เราก็ลบละ ลบได้เลยนะ ก็ไม่กระพริบแล้ว นะฮะ ลองตั้งที่ตรงนั้นดูนะ ลองตั้งที่ตรงนั้นดู ถ้าเกิดว่าใครเป็น Windows น่าจะอยู่ที่ Edit นะฮะ ใครใช้ Windows Edit แล้วก็ ลงมาล่างสุดนะ น่าจะเป็น Preference เหมือนกัน แล้วก็มาที่ Performance เหมือนกันนะฮะ อยู่อย่างนี้นะ แล้วก็ติ๊กปั๊บ ก็มาติ๊กตรงนี้ Use Graphic Processor นะฮะ แค่นี้เองเนาะ แล้วก็กดโอเค มันก็หายนะ อาการกระพริบอาการต่างๆหายเกลี้ยงเลยนะฮะ ลองดูนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ